ดีค่ะ หนูจะมาวันนี้หนูจะมาทำเงื่อนบ่วงสายธนูค่ะ ขั้นแรกก็ทำให้มันเป็นวงนะคะ หรือทำให้มันเป็นเลขหกก็ได้อย่างนี้ แล้วเอาเชือกอีกเส้นหนึ่งสอดจากข้างล่างนะคะ มาอย่างนี้ พอได้อย่างนี้นะคะ ก็สอดเข้าไปอ้อมตัวมันเองนะคะ แล้วก็สอดเข้า แล้วก็เอาเข้าไปในวง อย่างนี้ แล้วก็ดึง แค่นี้แล้วก็จะได้เป็นบ่วงแล้วนะคะ